หกสิบ ความเชื่อของไทย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ คงจะเคยได้ยินประโยคนี้มาพอสมควร เพราะความเชื่อโบราณเป็นสิ่งที่คนสมัยก่อน ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า รุ่นตารุ่นยาย นิยมทำกันต่อๆมา จนกลายเป็นความเชื่อหรือข้อห้าม ที่อาจจะมีความเชื่อ แฝงไว้ซึ่งกลอุบาย เพื่อเป็นการหลอกล่อให้เชื่อ หกสิบ ความเชื่อโบราณมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง ห้ามใส่ชุดสีดำไปเยี่ยมคนป่วย เพราะสีดำเป็นสีที่คนโบราณถือว่า เป็นสัญลักษณ์ของความทุกโศก การใส่ชุดดำไปเยี่ยมผู้ป่วยนั้น เป็นการแช่งให้ผู้ป่วยตายเร็วขึ้น สอง จิ้งจกร้องทัก ห้ามออกจากบ้านเด็ดขาด โดยถ้าเสียงนั้นอยู่ด้านหลังหรือตรงศีรษะ ให้เลื่อนการเดินทาง หากเสียงร้องนั้น ทักอยู่ด้านหน้าหรือด้านซ้าย ให้เดินทางได้ จะทำให้การเดินทางเป็นไปอย่างราบรื่น สะดวกสบาย สาม ตุ๊กแกร้องตอนกลางวัน เชื่อว่าจะมีเหตุร้าย เพราะปกติแล้ว ตุ๊กแกที่อาศัยอยู่ในบ้าน มักจะร้องตอนกลางคืน ถ้าร้องตอนกลางวัน ถือว่าเป็นลางบอกเหตุ เนื่องจากคนโบราณเชื่อว่า ตุ๊กแกคือวิญญาณของปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้ว ที่ท่านมาอาศัยอยู่ คอยคุ้มครองลูกหลานจากภัยอันตราย สี่ นกแสกเกาะหลังคาบ้าน จะเกิดลางร้าย เพราะนกแสกเป็นนกที่ถือว่าเป็นความอัปมงคล เนื่องจากโดยธรรมชาติ นกแสกจะไม่มาปะปนอยู่ตามที่อยู่อาศัยของคน ห้า ถ้านกถ่ายรดบนศีรษะ เชื่อว่าจะโชคร้าย หากกำลังจะออกเดินทาง แล้วถูกนกถ่ายรดที่ศีรษะก่อน ให้หยุดการเดินทางทันที หรือเลื่อนกำหนดออกไปเป็นวันรุ่งขึ้น หก เมื่อตัวเงินตัวทองคลานเข้าบ้าน ให้พูดแต่สิ่งดีๆ ไม่ให้ไล่ ถือเป็นการแก้เคล็ด ให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหา เจ็ด กลางคืนถ้าได้ยินเสียงร้อง ห้ามทัก ห้ามขานรับ เพราะเชื่อว่าเป็นเสียงของดวงวิญญาณ อาจจะมาหลอกหลอน หรือเป็นการเชิญวิญญาณเข้าบ้าน แปด คนที่มีไฝที่ริมฝีปากล่าง ให้ระวังปากนำเคราะห์ เพราะพูดไม่คิด และมักจะเป็นคนใจร้อน อารมณ์รุนแรง ขาดเหตุผลในการยับยั้งชั่งใจ เก้า คนใดที่มีลักษณะผมหยิกๆ หน้าสั้น คอสั้น มักจะเจ้าชู้ แต่เป็นความเชื่อที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ อันนี้ต้องคิดว่าต้องดูจากภายในหัวใจ สิบ คนใบหูใหญ่มักจะร่ำรวย และมีบุญวาสนา คนใบหูหนาเป็นคนมีศีลธรรม คนใบหูบางเป็นคนโดดเดี่ยว ไร้บุญวาสนา สิบเอ็ด คนที่พูดจาหลายเสียง ในการพูดคุยครั้งเดียว เป็นคนคบยาก เพราะหาความแน่นอนอะไรไม่ได้ สิบสอง คนหัวล้านมักจะเจ้าชู้ และเจ้าเล่ห์ ซึ่งได้ต้นแบบมาจากขุนช้างในวรรณคดี ทำให้คนโบราณเชื่อว่า คนลักษณะแบบนี้จะมีนิสัยเหมือนขุนช้าง สิบสาม เด็กทารกคนใดที่เกิดมาแล้วมีปาน คนโบราณเชื่อว่า ได้เกิดมาแล้วชาติหนึ่งหรือชาติที่แล้ว และถูกป้ายด้วยของตำหนิเอาไว้ หากเป็นปานแดง หมายถึงถูกป้ายด้วยปูนแดง และหากเป็นปานดำ หมายถึงถูกป้ายด้วยถ่าน สิบสี่ ห้ามปลูกต้นไม้ที่วัดปลูกมาแล้ว เช่น ไปเอาต้นไม้ที่อยู่ในวัดมาปลูกที่บ้าน เพราะเชื่อกันว่า ต้นไม้ที่ขึ้นตามวัด หรือนำไปปลูกที่วัดเป็นของสูงและสมควรอยู่ในวัด หากนำมาปลูกที่บ้าน จะทำให้บ้านนั้นตกอับ สิบห้า ห้ามตัดผมวันพุธ เพราะเชื่อว่าการตัดผมวันพุธจะทำให้เกิดอัปมงคลกับชีวิต เพราะเหตุนี้ ร้านตัดผมหลายร้านมักจะนิยมหยุดทำการในวันพุธ สิบหก หากตาซ้ายกระตุก เชื่อว่ามีเคราะห์ โชคร้าย ผิดหวัง ถ้าตาขวากระตุก ถือว่าโชคดี แต่ถ้าเป็นในช่วงกลางคืน ตาขวากระตุกจะไม่ดี จะมีเคราะห์ร้ายเกิดขึ้น แต่ถ้าหากเป็นตาซ้ายกระตุก จะมีโชคลาภจากเพื่อน สิบเจ็ด หากสัตว์ป่าเข้าบ้าน เชื่อว่าจะนำความอัปมงคลมาให้ ควรจุดธูปเทียนและดอกไม้ และเชิญให้ออกจากบ้าน พร้อมกับขอพรนำพาสิ่งดีๆเข้ามาให้ สิบแปด ห้ามเผาศพวันศุกร์ เพราะคนโบราณเชื่อถือว่าการเผาศพในวันศุกร์จะให้ทุกข์กับคนเป็นญาติ เนื่องจากวันศุกร์เป็นวันแห่งโชคลาภ เหมาะกับงานมงคลมากกว่า สิบเก้า ห้ามใช้หวีหัก ในขณะที่กำลังสางผม หากหวีเกิดหักคาผม จะเกิดเรื่องไม่ดีตามมา ให้นำหวีนั้นทิ้งไปเลย ซื้อมาเป็นพันเป็นหมื่นก็อย่าเสียดาย ไม่ให้เก็บเอาไว้ใช้ หรือนำมาซ่อมใช้ใหม่ ยี่สิบ ได้กลิ่นธูป ถ้าได้กลิ่นธูปตอนกลางคืน มีกลิ่นธูปลอยมา คนโบราณเชื่อกันว่า เป็นวิญญาณของญาติสนิทภายในครอบครัวมาหา ยี่สิบเอ็ด ผึ้งทำรังในบ้าน เชื่อว่าจะมีโชค อย่าไปไล่หรือไปทำลายเด็ดขาด เพราะจะทำให้เกิดความหายนะ เพราะผึ้งเป็นแมลงนำโชค ที่ขยันในการทำงาน ยี่สิบสอง การปลูกต้นว่านชี้ชะตาได้ โดยถ้าต้นว่านเจริญงอกงาม ทำนายว่าการค้าขายจะงอกงาม แต่ถ้าต้นว่านเหี่ยวแห้ง ทำนายว่าค้าขายจะไปไม่รอด ยี่สิบสาม ก้าวเท้าซ้ายก่อนออกจากบ้าน ก่อนออกจากบ้านให้ตั้งสติและก้าวเท้าขวาออกก่อนเท้าซ้าย จะนำโชคดีมาให้ เพราะเชื่อว่าร่างกายมนุษย์เป็นพลังงานลบที่อ่อนแอกว่าด้านขวา ยี่สิบสี่ ช้อนชนกันขณะทานข้าว หากนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่และเกิดมือชนกันในขณะเอื้อมไปตักข้าว เชื่อกันว่าจะมีแขกมาเยือนให้เตรียมต้อนรับ ยี่สิบห้า ห้ามเคาะจานข้าว เพราะเชื่อว่าจะเป็นการเรียกวิญญาณที่พเนจร เมื่อได้ยินเสียงเคาะจาน ก็จะพากันมาแย่งข้าวเรากิน ยี่สิบหก กลางคืนห้ามกวาดบ้าน เพราะเชื่อว่าจะเป็นการกวาดเงินกวาดทองที่สะสมมาตั้งแต่ตอนเช้าออกไปให้หมด ซึ่งอาจเป็นได้ว่า เมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้าตอนกลางคืนมืดมาก การกวาดบ้านตอนกลางคืนจึงจะไม่ปลอดภัย ยี่สิบเจ็ด ไม่ควรมีรูปภาพหรือรูปปั้นยักษ์ประดับตกแต่งบ้าน เพราะจะทำให้คนในบ้านทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อย และทำให้มีแต่เรื่องเดือดร้อน ยี่สิบแปด อย่าตั้งเตียงนอนโดยเอาหัวเตียงไปชนกับห้องน้ำ เพราะจะทำให้โชคลาภหนีหาย และอย่าตั้งเตียงนอนโดยหันเท้าเตียงไปตรงกับประตูพอดี เพราะจะทำให้ฝันร้าย ยี่สิบเก้า ให้ทานแก่สุนัขและแมว การแบ่งอาหารและน้ำให้แก่สุนัขหรือแมวจรจัดที่หิวโหย หรือการให้ที่พักพิงแก่สัตว์เหล่านี้ในวันที่ฝนตกเป็นอานิสงส์มหาศาล สามสิบ อย่าปล่อยให้ครัวสกปรก เพราะจะทำให้อับโชค ขาดเงินขาดทอง สามสิบเอ็ด ห้ามให้ผ้าเช็ดหน้าเป็นของขวัญ อย่าให้ของขวัญคนรักหรือเพื่อนสนิทเป็นผ้าเช็ดหน้า เพราะถือว่าเป็นรางไม่ดี หากมอบให้แล้วจะถือว่าเป็นลางต้องจากกันหรือมีเรื่องทะเลาะกัน สามสิบสอง ถ้าปล่อยให้กระจกในบ้านขุ่นมัว จะทำให้ดวงชะตาของคนในบ้านหม่นหมอง ทำอะไรก็ไม่ขึ้น จึงต้องหมั่นเช็ดกระจกอย่างสม่ำเสมอ สามสิบสาม งดมีเพศสัมพันธ์ในวันพระ วันโกน วันพระวันเกิด และวันเข้าพรรษา ควรงดมีเพศสัมพันธ์ ถือว่าเป็นวันบริสุทธิ์ สามสิบสี่ ห้ามเก็บเหรียญที่ตกอยู่บนพื้น หากเดินไปเจอเหรียญที่ตกอยู่บนพื้น เป็นเหรียญนำโชค หากมองผ่านไป จะเหมือนเป็นการดูถูกเงินน้อย ทำให้อับโชคในช่วงนั้นๆ สามสิบห้า การสวมแหวนนิ้วกลางข้างขวา ถือเป็นการเสริมดวงการเงินและบารมี ส่วนการสวมแหวนนิ้วนางหรือนิ้วก้อย เป็นการเสริมเสน่ห์และเสริมดวงความรัก ห้ามสาวโสดร้องเพลงในครัว เพราะจะทำให้มีแฟนเป็นคนแก่ หรือหาแฟนไม่ได้ แต่ถ้าตำครกเสียงดัง จะมีหนุ่มๆมาสู่ขอ สามสิบเจ็ด การทำบุญลงศพกับศพไร้ญาติ จะเสริมดวงชะตาให้เรา ทำให้ทุกข์และเคราะห์เบาบางลงไปได้ สามสิบแปด ควรหมั่นดูแลหิ้งพระให้สะอาดอยู่สม่ำเสมอ ไม่อย่างนั้นจะถือว่าเป็นการทำความอับโชคหรือเสื่อมลาภเสื่อมยศได้ สามสิบเก้า ในบ้านควรมีไข่และส้มในตะกร้าเสมอ เพื่อเรียกความสมบูรณ์พูนสุขเข้าบ้าน สี่สิบ ห้ามหญิงมีครรภ์ไปงานศพ เพราะเกรงว่าวิญญาณจะสามารถเข้าไปรบกวนทารกในครรภ์ ทำให้เกิดอันตรายได้ สี่สิบเอ็ด ห้ามนอนหันหัวไปทางทิศตะวันตก จะทำให้นอนฝันร้าย ตื่นขึ้นมาไม่สดชื่น สี่สิบสอง สร้อยคอหลุดหรือขาด ถ้าสร้อยคอหลุดหรือขาดออกจากคอ หรือหลุดออกมา จะมีเหตุให้พบเรื่องร้าย สี่สิบสาม ห้ามทักเด็กแรกเกิดที่ยังเล็กว่าน่ารัก เพราะอาจจะทำให้วิญญาณอิจฉา จะลักพาตัวไป สี่สิบสี่ ห้ามตัดเล็บกลางคืน วิญญาณบรรพบุรุษ จะอยู่ไม่เป็นสุข เพราะสมัยก่อนการตัดเล็บจะใช้มีดเจียนหมากหรือมีดเล็กๆ จึงห้ามตัดเล็บในเวลากลางคืน เพราะอาจจะเป็นอันตราย สี่สิบห้า ก้าวขึ้นลงบันไดทีละก้าว จะก้าวขึ้นลงบันไดให้ก้าวทีละก้าวทีละขั้น อย่าก้าวเท้าทีเดียวสามชั้น จะทำให้ทำมาหากินไม่สำเร็จ เหมือนไม่ว่าจะอะไรก็ตาม ให้ค่อยเป็นค่อยไป อย่าทำอะไรให้เกินความสามารถ หรือข้ามขั้นตอน สี่สิบหก ห้ามหญิงท้องไปดูคนคลอดลูก จะทำให้คลอดลูกยาก เพราะหากหญิงมีครรภ์ไปดูคนอื่นคลอด เห็นภาพอาการเจ็บป่วยของคนคลอด อาจจะทำให้กลัวและเกิดอาการเสียขวัญ สี่สิบเจ็ด โต๊ะเครื่องแป้งที่มีกระจกเงา หรือบางกระจกเงาทั้งหลาย ไม่ควรนำมาวางตรงกับปลายเตียง หัวเตียง หรือเหนือเพดาน เพราะจะทำให้หมกมุ่นกับเรื่องเพศ นอนหลับไม่สนิท และมักฝันร้ายอยู่บ่อยๆ สี่สิบแปด ปักตะไคร้ห้ามฝน ฝนตั้งเขาให้ปักตะไคร้คว่ำหัวลงดิน ที่กลางแจ้งหรือที่โล่งแจ้ง จะทำให้ฝนหยุดตก สี่สิบเก้า อย่าลูบศีรษะของเด็ก โดยเฉพาะเด็กไทย เพราะศีรษะถือเป็นส่วนศักดิ์สิทธิ์ ไม่ควรให้ใครลูบเล่น ห้าสิบ ฝันว่างูรัด ทำนายว่าคนโสดจะได้พบเนื้อคู่เร็วๆนี้ ฝันว่างูกัด ทำนายว่าศัตรูเพศ จะคิดร้ายหรือได้รับเคราะห์จากเพื่อนบ้าน ห้าสิบเอ็ด ฝันเห็นคนตายหรือศพ ทำนายว่าจะได้ลาภจากการเสี่ยงโชค ห้าสิบสอง ฝันว่าฟันหัก ทำนายว่าจะสูญเสีย โดยถ้าฝันว่าฟันบนหัก ทำนายว่าจะเสียญาติผู้ใหญ่ข้างฝ่ายบิดา ถ้าฟันล่างหัก ทำนายว่าจะเสียญาติผู้ใหญ่ข้างมารดา ห้าสิบสาม ฝันว่าจูบกับคนรัก จะได้รับของเล็กๆน้อยๆจากคนใกล้ตัว ห้าสิบสี่ ห้ามฉลองก่อนวันเกิดเพราะอาจหมายถึงการเร่งรีบไปสู่ความตาย ห้าสิบห้า ภายในบ้านไม่ควรมีประตูสามบานตรงกันหรือเหลื่อมล้ำกันเพียงนิดเดียว เพราะเป็นสัญลักษณ์ของประตูจากสามโลก ทำให้วิญญาณเดินผ่านมาได้ ห้าสิบหก คางคกขึ้นบ้านถือเป็นลางดี แสดงว่าบ้านนั้นกำลังจะมีโชค ห้าสิบเจ็ด มือซ้ายกระตุก เชื่อว่ามีรางร้าย จะมีเหตุต้องเสียเงินเสียทอง มือขวากระตุกเชื่อว่าเป็นลางที่ดีมาก จะได้รับโชคลาภ และอาจได้ลาภลอยจากการเสี่ยงโชค ห้าสิบแปด นกร้องในตอนกลางคืน ถ้านกในกรงที่เลี้ยงไว้ร้องในเวลากลางคืน เชื่อว่าจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้ง ห้าสิบเก้า ผู้หญิงระหว่างมีประจำเดือนไม่ควรก้าวล้ำไปในวัด เพราะอาจจะก่อให้เกิดความอัปมงคล หกสิบ ความฝันในตอนเช้ามักจะเป็นความจริง เพราะคนโบราณเชื่อกันว่าเทวดามาโปรดสัตว์ ซึ่งเคยเป็นญาติมิตรของเรานั่นเอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ